ก็หวัดดีนะครับผมวันนี้นะครับวันนี้คือ วันนี้มี ลูกค้านะครับ เอฟ ซี นะครับสั่งสายมานะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะ สายเนี่ย ลูกค้าสั่งสายมานะครับคือ อยากได้เป็นสายยาวเดิมแบบนี้นะครับนะ อันนี้ผลการทดลองผมก็ใช้ได้ดีอยู่นะแบบนี้นะครับ อันนี้เนี่ยตอนนี้เนี่ยผมมีอยู่ผมมีความยาวอยู่ที่ แปดสิบห้านิ้วนะครับนี่นะ ที่เขาจะไปใส่กับรถ อ่า พี ซี เอ็กซ์ นะครับ พี ซี เอ็กซ์ นะครับนี่นะข้อต่อ ยาวปลายสายก็เหมือนกันนะ เพราะว่าผมเอาสองสองเส้นเนี้ยมาต่อกันนะครับผมนะ อันนี้ก็ มันก็จะไม่ค่อยสวยนะเพราะว่าผมเอาปากกาจับ เห็นนะผมเอาปากกาจับเพื่อแล้วก็ล็อกให้มันแน่นนะครับนี่แน่นไม่มีหลุดนะครับแล้วก็ แหวนที่ผมใช้อยู่แหวน มันเป็นแหวนยางนะครับแล้วก็มันจะ ปิดกั้นน้ำมันได้ดีนะ ตรงนี้มันอยู่ด้านในนะครับผมบอกมันนะมันจะอันนี้มันอาจจะถลอกหน่อยเพราะว่า ผมเอาปากกาจับนะนะครับผม นี่มีความยาวรวมกันรวมหัวด้วยนะ รวมกันเลยเนี่ยสองข้างเนี่ย แปดสิบห้านิ้วนะครับผมแปดสิบห้านิ้วนะ ใส่กับคลิกร้อยยี่สิบห้า ได้นะครับได้นะแต่ว่าถ้าจะเอาไว้ปั๊มเบรกไว้ด้านหลังก็ต้อง อ่าลอดลอดตรงกลางเครื่องนะลอดตรงกลางเครื่องมันจะพอดีเลยนะ แปดสิบห้านิ้วนะครับผมนะ ประมาณสองร้อยสิบ เซนนี่แหละนะสองร้อยสิบเซนเกือบเกือบสองร้อยยี่สิบเซนนะ นี่นะครับนี่เอามาฝากกันนะเดี๋ยวม้วนให้ดูว่ามันเป็น จะได้ม้วนเยอะไหมนะ อันนี้คือสายแบบมันเป็น สายเดิมนะครับที่เรา ผลิตขึ้นเองนะ คือซื้อสายมาแต่ว่าเรามาผลิตตรง ข้อต่อมันนะครับ ผลิตข้อต่อมัน ใช้เองนะครับแต่ว่าถ้าข้อต่อยาวกว่านี้ก็จะใช้ไม่ได้นะ ข้อต่อก็ต้อง รูเล็กๆเหมือนกันนะครับถึงจะใช้ได้นะ นี่นะฮะ ข้อต่อแบบนี้นะแล้วม้วนก็จะใหญ่อย่างนี้นะครับ อันนี้คือจะส่งให้ลูกค้าอยู่ที่จังหวัดน่าจะจังหวัด จันทบุรีนะครับผมนะ แล้วก็มีอีกสายหนึ่งนะ สายหนึ่งเนี่ย แล้วก็มีอีกสายหนึ่งนะครับเนี่ย สายโมลินนะครับผมสายโมลินอันนี้คือ สายความยาวเก้าสิบนิ้วนะครับรวมหัวนะรวมหัวเก้าสิบนิ้วก็จะยาวกว่า ก็จะยาวกว่าเส้นนี้ อยู่ประมาณห้านิ้วนะครับผม คือเก้าสิบนิ้วเนี่ยผมก็เผื่อ เผื่อแล้วนะว่ามันต้อง พอดี นะครับผมไม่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 สั้นเกินไปแล้วก็ไม่ยาวเกินไปนะครับใช้ได้กับทุกแบบนะครับ คือถ้าเราสั่งประมาณแปดสิบนิ้วเนี่ยมันก็จะสั้นเกินไปใช่ไหม แล้วก็ สั่งสักเก้าสิบนิ้วไปเลยเพื่อมันจะได้พอดีแล้วก็เผื่อด้วยนะครับเผื่อหดไว้ใต้ท้องก็ได้นะ อันนี้เนี่ยเรือลืมบอก อันนี้มันจะมี หัวมันจะเป็น ข้างหนึ่งสี่สิบห้าองศานะ ข้างสี่สิบห้าองศาเอาไว้ บน บนแฮนด์นะครับผม แล้วก็ข้างข้างอีกข้างหนึ่งมันจะเป็น สิบองศานะครับเอาไว้ด้านล่างตรงที่ปั๊มปั๊มเบรกนะ ของโมลินนะครับนะ เนี่ย ถ้าใครสนใจก็ลองทักมาได้นะอันนี้ของโมลินเนี่ยผม ไปสั่งเขาทำแล้วก็ผมเอามาขายอยู่ที่แปดร้อยนะครับผมค่าส่งห้าสิบบาทนะครับนี่นะ ก็บอกไปเลยนะตัวนี้ผม ไปซื้อเขามา ไปสั่งเขาทำนะครับแล้วก็เอามาขายอยู่แปดร้อย ค่าส่งก็อยู่ห้าสิบบาทนะครับถ้าหากท่านใดสนใจก็ลอง ทักมาโทรมานะครับผมส่งได้นะครับส่งได้ ส่วน ส่วนสายเนี้ยนะ สายเบรกที่ต่อขึ้นเองเนี่ยนะ อันนี้ก็ ขายเส้นละห้าร้อยนะครับห้าร้อยนะ ห้าร้อยบาท นะไม่แพงนะครับห้าร้อยบาทใช้งานได้จริงด้วยนะครับ ไม่ ไม่ปูดไม่บวมตรงกลางไม่บวมนะครับแล้วก็ เวลาเรากำเบรกนี่แข็งมือแน่นอนไม่นิ่ม ไม่ย้วยไม่อะไรแน่นอนนะครับมันจะอยู่กลางๆไม่ไม่แข็งมากแล้วก็ไม่ไม่นิ่มมากนะครับมันจะอยู่กลางๆมันใช้งานได้ดีมากๆแล้วก็เบรกอยู่ดีมากนะ หากท่านใด อยากรู้ก็ต้องสั่งไปลองดูนะลองไปใช้ดูนะใช้ดีจริงนะครับ เนี่ย ขายเส้นละห้าร้อยบาทนะห้าร้อยบาทเนี่ยมันจะ เรียบร้อยทุกอย่างนะก็คือ มีข้อต่อเรียบร้อยนะครับผมนี่นะ มีข้อต่อมีน็อตมีน็อตนะครับสองตัวนะผมก็ต่อต่อให้แล้วก็ขายอยู่ประมาณห้าร้อยนะครับเส้นนี้ห้าร้อยแล้วก็ ค่าส่งเนี่ยอยู่ประมาณห้าสิบบาทเหมือนกันนะครับผมนะ เส้นนี้สายเดิมอ่า เส้นนี้สายเดิมเส้นนี้สายแต่งนะครับผม อันนี้ แปดร้อยห้าสิบรวมส่งอันนี้ห้าร้อยห้าสิบรวมส่งนะครับท่านใดสนใจแบบไหนลอง ทักมาโทรมานะครับผม นะ โอเคนะครับผมคลิปนี้ผมก็ มาบอกประมาณนี้นะครับไปแล้วนะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามารับชม ช่อง พี พี วิว ด้วยนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายนะครับ